นะครับขอเรียนถามนะครับว่า
โอ้เสี่ยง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 
กำลัง ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ทำน้ำยาล้างจานค่ะ
ยาล้างจาน
ใช่
คนมานานหรือยังครับเนี่ย
เป็นคนมาตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
หมายถึง คนประมาณห้านาทีแล้วค่ะ
อืม
อันนี้
ห้านาทีแล้วอันนี้คือมีสองอันครับเนี่ย
เอ็น อันนี้น้ำค่ะ อันนี้น้ำอันนี้จะเป็น
อ๋อน้ำ
เอ็น เจ็ดสิบ
เอ็ม เจ็ดสิบพิสูจน์อะไรบ้างครับ
อันนี้เขาซื้อสูตรสำเร็จมานะคะไม่ใช่แบบที่เราทำตามบ้านเรา
โอ้
ถ้าเราทำทำตามบ้านเราสูตรสมุนไพรสูตร ที่เรามีอยู่ในครัวเรือนมะนาวมะกรูดน้ำสับปะรดอะไรเงี้ยหรือเราทำสามารถทำเองได้
อืม ครับ
แต่อันนี้เขาซื้อสูตรสำเร็จมา
โอ้สูตรสำเร็จก็มี
ค่ะ สูตรสำเร็จมามีนี่มีกลิ่น
เอาเพิ่มขึ้น
ใส่น้ำ
มีสี
มาอีกนิดนึงเอา
มีกลิ่น มีสี มีผงข้น
อืม
มี
ผงผงฟองสิ
เอฟ
นั่น
ผง
อะไร
ไม่ได้จะได้ทางนั้นไงแต่
ข้นค่ะ ผงข้นคือเกลือ
เกลือ
ดำ
ทำให้มันเข้มข้น
ถ้ามันเป็นฟองอะไรครับ
มาพี่พวกนี้ดิ
ที่ให้ทำให้
ผงฟอง ผงฟองเพิ่ม
ผงฟอง
เราไม่เพิ่มก็ได้ค่ะ เพราะ N N เจ็ดสิบมันจะมีฟองอยู่แล้ว
โอ้ถังขยะ ถังขยะ
จานกล้วยกำลังเท
เปลี่ยนถังค่ะถังน้อย
เปลี่ยนถังอ๋อมันน้อยมันเล็ก
ถังมันน้อย
มันเล็กเกินไปค่ะ
ถังมันน้อยมันเล็ก มันสำหรับล้างไม้คนสิครับ จังไง
เราจะแค่คนผสมกันค่ะ
โอ้ผสมกัน
เอามาผสมกันค่ะ
คนตอนนั้นแตกแล้วก็มาผสมตรงนี้อีก
อ่าใส่นี่เลย
อันนี้บักอือเขาปลูกหรือว่าบักอือที่เพิ่นมาขาย
อ๋อแล้วก็นำมา
มือเพื่อนเอามาฝากขาย
เทลงถังใหญ่
ขายเม็ดเท่าไหร่หรือขายเป็นกิโล
นะครับ
ขายเป็นกิโล
กิโลละ ห้าบาท
นี่คือสูตรทำน้ำยา
ก้อนหลายมันหลายหน่วยนึงถูกประมาณยี่สิบกว่าบาท
อ๋อโยก โยกว่าหักนะพี่กล้วย
น้ำยาอเนกประสงค์นี่เป็นอะไรบ้างใช้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
ก็ทุกอย่างค่ะล้างถ้วยล้างจาน
ไอ้
ล้างถ้วยล้างจาน
ผสมค่ะ ก็คือ
ตัวนี้ตัวนี้มันจะเป็นอ่าน้ำยาล้างจานที่ขายในท้องตลาดเขาเรียกว่าซันไล
อะไรเจ้าจะเอาแบบไหน
อ๋อสไลด์
เพราะเราทำกลิ่นกลิ่นของซันไลเลยนะตัวนี้
มัน
อ๋อกิน
สีเหลือง
สไลด์อ๋ออันนี้มันกลิ่นสไลด์
เอามันต่างกันได้ยายเดี๋ยวไปเทียบเลย
น้ำยาล้างจานนะครับ
แต่ตัวนี้ลงทุน
อันนี้มันกระตุ้กระติกอันนั้นมันเรียบ
ลงทุนประมาณร้อย
แล้วเข้าใจคำว่ากระตุ้กกระติกไหมใช่อยู่อันนี้มันก็
ห้าสิบบาท
โอ้ร้อยห้าสิบบาท
นะครับได้ได้ถังนี้ประมาณยี่สิบลิตร
แต่อันนี้กระตุ้กกระติกหลาย
ใช่
อืม
อ่า
ยี่สิบลิตร
ถ้าบรรจุขวด
ร้อยร้อยห้าสิบบาท
ใหญ่
ถ้าเจ้าจะเอามันน่ะคือเอา
แต่ถ้าเราไปซื้อของซันไลเนี่ยถังนี้ตกประมาณแปดร้อย
ถามผู้หวยก็
อืมใช่
แปดร้อย
อ่าเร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 าจะประหยัดไป
ใช่ใช่
โอ้โห
หลายตังค์อยู่
ฮะ
ป๋าแชร์มาเป็นเฟซบุ๊กน่ะแสดงว่าเราไม่ได้เป็นเพื่อนกับป๋าใช่ไหมเราก็เลยมองไม่เห็น
อันกระตุ้กกระติกหรือเรียบเนี่ย ยายยาย สีเขาเลยอ่ะ อันนี้
เขาที่จะไปโดดด่าพี่ได้ไหม
คนเลยกระติกหรือว่าเรียบเนี่ยอันนี้เรียบก้อนสีแต่ว่าหนูเห็นหอม
ไม่ถ้าเราถึงเราไม่เป็นเพื่อนกับป๋าเราก็เห็นได้ถ้าถ้าป๋าเปิดว่า
เบิ้งค่อยจะบอกให้ ถ้าเจ้าจะเอาหวานเจ้าเอาแบบนี้
สาธารณะถ้าป๋าเฉพาะเพื่อนหรือว่าอะไรเนี่ย
ก็นั่นแหละ
คอยหู
ถึงจะไม่
เนี่ย
อยู่ถ้าจะเอาหวานเอาแบบนี้
เห็นเห็นไหมถ้ากดเข้าไปจะไปมันไม่ไปเลยมันจะเข้าหน้า
ถ้าจะเอาหวานเอาแบบนี้ถ้าจะเอามันเอาแบบนี้
ไม่สามารถ ต้องดูต้องดูเจาะจงเที่ยวของป๋า
แสดงว่าเฉพาะเพื่อนใช่ไหม
เราเราต้องดูเฟซบุ๊กป๋าให้เดี๋ยว
อันนี้ อันนี้ก็จะออกหวานหวาน
ดูให้ว่ามันเป็นเฉพาะเพื่อนเราเป็นสาธารณะ
ได้ ถ้าเจ้าจะเลือกมัน
มันมันต้องอย่างนี้
ได้นี่กระตุกกระติกนี่มันนี่มัน
อันนี้อะไรครับเนี่ย
ผงอะไรเอ่ย
พี่กล้วยอันนี้คืออะไรทำไมเล็กมากหนูมองไม่เห็นอันไหนคือเกลืออันไหนคือ
อันใดบ่งามนั่นล่ะนั่นละ
เอฟ ยี่สิบสี่
อ๋อนี่นี่มันเขียนเบอร์ไว้อยู่
มัน
ไหน
เบอร์สามคืออะไร
หนูมองไม่เห็น
เบอร์สี่คืออะไร นี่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 
อันไหน
เพรา อันนี้มาได้บัวนะ
เบอร์สาม
อ๋อมีสูตรให้นะครับ
การเกิดฟอง
อ๋อ
ผงฟอง
ผงฟองผงฟองผงฟอง
ปรับความหนืดอันนี้ผงข้น อันนี้ผงฟองค่ะ
ผงฟองอ๋อ
อันนี้ผงฟองเพื่อทำให้มันเกิดฟองเยอะขึ้นค่ะ
เจ้าของบ้านเขาไม่สนใจนะ
อืม
อันนี้คือผงข้น
อืม
ผงข้นก็คือเกลือบ้านเรานี่แหละค่ะ
ทำให้มันหนืดหรือเปล่าหรือ
ค่ะทำให้มันหนืดผงข้นเนี่ยเราใส่แล้วจะทำให้มันหนืด
อ๋อผงข้น
ค่ะค่ะ
เหนียวนุ่ม
จ้ะอันนี้เป็นสูตรสำเร็จที่เราหาซื้อได้ได้ตามร้านเคมีภัณฑ์นะคะ
อืม ถ้ามีแต่ฟองอย่างเดียวมันไม่เหนียวหนืดก็มันก็จะเป็นฟองแล้วก็หายแล้ววับไป
ใส่หมดเลยไหมพี่กล้วย
หมดเลยจ้ะตามสูตร
ตามสูตรนี้เลย เป็นผง
พี่กล้วยรอบหน้าก็เป็นได้
พี่นางอ่ะ
แม่
พี่นาง
ลองนะคะ
แม็กกี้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 ดูนี่
พี่นาง
แม็กกี้
เอาอยู่ใส่ มาแล้วเหลือเจ้าเนี่ย
แม็กกี้ดูนี่ หมากแม็กกี้
เรากำลังซื้อของขายของ
ถ้าอาบน้ำใจหอมอยู่นะ
ใช่
ออกจากเหนียวไปต่อใส่เรือ
ทำไมเธอเจ้าของเดิมไม่อาบน้ำให้เหรอ
ปิ๊ก ปิ๊ก
บอกไปเบิ้งอินทผลัมข้างหลังให้อยากได้ไปเบิ้ง
ฮะ
อ๋อใครอยากได้อินทผลัม
หนูคนไปได้เพราะสองคนประกอบรถหนู
บอเมื่อกี้เนี่ยที่ยูโดนน่ะเราสอบถามเรื่องโคกของนาเขาก็เลย
พี่กล้วยจ้างไว้สิหรือจังได อ๋อ
อ๋อ
ว่าแม่มีที่เหลือหลายบ่จ้าสนใจบ่แล้วเลยถามว่ามันมันเป็นแบบใด
อ่ะอันนี้ใส่ให้หนูด้วย เติมลงไป อันนี้คือผงข้นค่ะ ตามด้วยผงข้นนะคะ
เดี๋ยวว่าแลกแลกเปลี่ยนกันเนาะ
พิจารณาเรือโช
อันนี้คือ
เอาแน่นอนแล้ว
ผงข้น
มันจะผสมมันไปได้จังไง
ใส่ผงข้นแค่ประมาณ
ผสมเลย
ครึ่งกิโลได้ไหมเนี่ย
ผสมเลยเจ้าเห็นบ่
อืม
การขัดห้องเลย
มัน มันถือกินขี่งัว
บอกคนไปเรื่อยเขาถ้าเบิ้งว่าถ้าถ้ามันถ้ามันข้น
มันกินขี่งัว
หนูใส่เยอะๆเลยหนูใส่ใส่เป็นกิโลเลย
เห็นบ่ เห็นบ่เจ้าก็ไม่ได้เอาด่างลง
เอาคนนั้นเลยสิ เราต้องเบิ้งก่อนแล้วค่อยเพิ่มเอาใส่ประมาณนี้
มัน เลย จะมาเมียงเบิด
เอาค่อยเพิ่ม
กี่งวะแล้วกี่คน
เอาค่อยเพิ่ม
คนมันนั้นนี่ขี่งัวอันน้ำทามาขี่งัวคือที่แท้มันกินคน
เอ็นเอ็นเจ็ดสิบโลนึงเนี่ยหนูใส่เกลือไปโลนึงเหมือนกัน
อันนั้นครึ่งกิโลเลยอันนั้นครึ่งกิโลเลยเมื่อ
เหรอ
จ้ะ
กี้นะ
โอ้ยเมื่อบ่จับหา
เอาครึ่งกิโลเหมือนกัน
ทำยังไงวะจังก็เลยบอกว่า
แต่ว่าไอ้ความหนืดมันเป็นยังไงแล้วถ้าอันนั้นก็ใส่เพิ่ม
ไม่หนืดเลยมันเป็นมันยังเหลวๆอยู่
แล้ว
ใส่หมดแล้วเนาะ
จ้ะ
เขาแจ้งว่าเขาเอาเป็นสูตรมาให้เลย เป็นชุดเป็นชุดมาให้เป็นหนึ่ง
เปลี่ยนมือบ่ค่ะมันไปบ่
เปลี่ยนบอเมื่อยเปลี่ยนกันเด้อ
แต่ว่าหนูกับของมือบดีคือเขาเหรอวะ
วันนี้มีทีมงานช่วย
ใช่ไหม
มีทีมงานช่วยปั่น
อันนี้ก็เติมนี่
ช่วยกันนะครับเปลี่ยนมือแล้วนะครับ อันนี้คงจะ
อันนี้กลิ่นใช่ไหมพี่กล้วย
กินครับ
กลิ่นสไลด์
กินสไลด์ตินะ
อันนี้คือสูตรสำเร็จค่ะ
ไม่เชื่อลองดมดูเอาให้เอาให้ท่านผู้ชมดมดูหน่อย
ให้ท่านผู้ชมดมดูเอาดมดูนะคะ ได้กลิ่นไหม
เพราะว่าโทรศัพท์รุ่นนี้มันเป็น สามดี
ดมได้ใช่ไหม
ตามมา
เปิดกินนั่น
เดี๋ยวหนูแกะก่อน
มันห้าจี แล้วมันต้องมีกลิ่นได้แล้วใช่ไหม
ห้าจี มิติ
เอา
สาม ดี ไง สามดีได้กินด้วยได้กินด้วยเอ้า
ดมดูค่ะ ดมดูค่ะ
กินซันไลเลยตามดังเลย
เป็นไงโทรศัพท์ได้กิน
ได้กินไหมคะ
ได้กินไหมวะ
ซันไลซันไลกินซันไล
โทรศัพท์รุ่นนี้ไหม หมดเลยไหม
ให้ห้าจีแล้ว
ห้าจี
ดมได้กินเลย
ใส่กินไปแล้วนะคะ ตอนนี้
ใส่กินไปแล้วสันไลอะไร
โอเค
แต่ว่ามันจะเหนียวไหม
อ่าใส่สีเลยครับใส่สีเลย
มันจะหนืดไหม สีมันจะเป็นสี
สีผสมอาหารค่ะ
มันจะออกมาเป็นสีอะไร
ถ้าถ้าเราทำเองนะคะ เราใช้ขมิ้นแทนค่ะ สมุนไพรในบ้านเราที่มีใช้ขมิ้นแทน
อ๋อ
ไม่ต้องใส่พริก
ขมิ้นแทนสิ
แม่ กินก็กินมะมะกรูดเราไง
ไม่จำเป็นไม่
น้ำยาล้างถ้วยเนี่ยนะ
มันจะไม่ถูก มันก็มีกลิ่นเหมือนกัน ใส่เข้าไปได้ไม่เป็นไร
อ๋อจะเอามาคุยแถวแถวฝาเจ้า
บางกล้องย้าย
ไปไปบุอันนั้นเด้ไปบุไฟนะพาลำเด้ไปมุดเข้าไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นไงเป็นได้ความรู้เป็นแต่เป็นแต่ได้ที่ลูกค้าเพิ่มเติมอีกวะ
ได้อยู่คืออยู่
คือจะติ
เปิดขายทั้งอันพวกน้องนาชาแนลเลย
ใครยัง
ขายน้ำยา
บู
ขายน้ำยา
เอาวะสิอะไรสดว่าบัดเนี่ย
อืมกินแห้งเถอะวะ
โอเคนะ
กิน
จะไลฟ์สดทาง
กินแห้งขนาดเลย
โคกหนองนา
ชาแนล
โอเคนะครับขอบคุณครับ
ปากกาสีประมาณนี้ค่ะ
หนืดหนืดยัง หนืดยัง
ยังไม่ค่อยไม่ค่อย
บ ต่อแหลนต่อแหลนอยู่มันที่หนึ่งก็จะใส่
ถ้าไม่หนืดเราต้องเติมเกลือ
มันก็หนืดนะถ้าจริงๆอะเพราะว่าปวดต้นแขนแล้วตอนนี้
หม้อไฟเกาหลีฉันมา
เอาก็ใช่ไง ถ้าไม่ใช่หม้อไฟเกาหลีหนูก็ไม่ซื้อหรอกจริงๆเออ
เอ้าของจานสิ เอา
หนูซื้อจากของน้องนี่แหละ
เอาสิ
อืม
พี่ก็ว่ามันเราซื้อมากินแต่
สั้นมัน
จานกล้วย
บ้านบ่มีตีสนอง
ครับ
ของผมมันข้างกดกดยุติไม่หยุด
แสดงว่ามัน